เหี้ยใต้บ้านอ่ะ
อุ้ยเฮียเอวีดิงกู อี ไปแล้ว เรียบร้อย เก็บดีครับบุฟเฟ่
เอเอเอ
เจอเหยื่อแล้ว
จอยจอยพี่ เอฟ แปด
มามามาโอ้โห
กูจะเป็นเหยื่อก่อน เรียบร้อยควายมึงจะชาร์จใครมึงไม่ดู
กูมีโล่นะ
ยาวๆโอ้โหเท่เรือ เกมได้เอายาวๆเฉยเลยสัตว์ตัดทั้งสองรอบ พลาดเลย เฮ้ยตู้เกมเหรอ ไอ้ที่จะก๊อปมา
เกลียนแม่งเลย
มันขึ้น M ทับ A วะ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมันก็มาหา ไม่ต้องวิ่งไปเอาของหรอก เรียบร้อย เก็บดีครับบุฟเฟ่ อุ้ย
เออมึงวิ่งมายังไกลเนาะ
เออจ้า
ลูกเวทอ่ะก็บอกให้พี่อ่ะ
พี่ เอส แอล อาร์ นี่เหรอ
คือว่าตบพี่ก๊อฟตกมาแล้วว่ะ
จะไปซื้อดอนครับ
พี่
สิบล้าน
แคนอยู่มีมีกี่คนอ่ะเจ็ดสิบห้าหรอ เอเอเอ
แขนเยอะนะแต่กูเล่นหายไปไหนหมดไม่รู้
กูเจอเหยื่อแล้ว
จอยจอยพี่ เอฟ แปด
เฮ้ย
มามามาโอ้โหไอ้เช่นนี่แม่งดิ
กูจะเป็นเหยื่อก่อนเนี่ย
ไอ้มาร์ค
เรียบร้อยควายมึงจะชาร์จใครมึงไม่ดู
มือกดดิ
ไปหาแม่มึงไอ้เหี้ย
ผมจอยไปแล้วนะพี่ เอฟ แปด
เก็บสบายจ้า
เหี้ยนี่แม่งเจอสเต็ปหลอกกู
จะได้
เนี่ยผมคุยกับพี่เซฟอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยซิกอยู่ด้านบนนู่นอ่ะ
ดูหลังผมหน่อยได้ปะดูหลังผมหน่อยได้ปะผมวิ่ง
หวยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยด่วน อะไรเนี่ย โอ บี เอส
ผมเข้าไม่ได้วะ
ตอนนี้พี่อยู่โรงพยาบาลน่ะ พี่ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยเห็นเรามาเล่นกัน ถ้าอยากเล่นก็ยึดบ้านแดงนะบ้านแดงบ้านขาวได้หนึ่งคน แล้วก็ซิกน่าจะไปแล้วเฮ้ยเงียบแล้วว่ะ
แล้ว เฮ้ยมีตัววิ่งเข้ามีตัววิ่งเข้ามีตัววิ่งเข้า
ที่อยู่ตรงบ้านดำ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ข้างหลังบ้านเองหนึ่ง
ระเบิดหนึ่งแล้วระเบิดแล้ว
รอรอ ข้างหลังเข้า
ไม่มียาวะ
ข้างบนบ้านตัวนึง
ข้างล่างหมดยัง
ยังข้างหน้าผม ตาย
สวย
เดี๋ยวน้อง เชียร์พี่ก่อขอกับปืนเล่นนะ
ข้างบนบ้านอีกตัว
เก็บเก็บเล่นก่อนพี่เก็บเก็บไอ้ไม้เล่นก่อนก็ได้
ได้ได้ได้
โอ้โหกูตายที่โอเวอร์แบ็กลิสโอ้
ตายพี่ ผมไม่มีแม็กแล้วว่ะแม็กหมด
บ้านดำเข้าบ้านดำเข้าบ้านดำเข้า
ตายหนึ่ง
สวยสวย
ขอแม็กนะพี่แม็กหมดแม็กหมด
ยากูหายา โอ้ยยาไม่มีเลย
แตกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยยาไม่มีเลย
แตกสอง
กูจะเออเจอแล้ว
ตายพี่ตายตาย
ชาร์จมาหลายทางกับพี่ป่ะ
ไปพี่ผมหาแม็กก่อน
หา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 เหี้ยของเต็มเลยอ่ะ
ระเบิดทั้งนั้นอะที่พวกผมยิงกันไว้
มันเข้าไม่ถึงกันเนี่ยมาเร็ว
อืม พี่จะไปชาร์จไหน
พี่ตรงบ้านแดงเข้าตัวหนึ่งไอ้โน้ไอ้โน้ตรงบ้านแดงรั้วไม้
ไม่มีไม่มีตอนนี้ไม่มีไม่มีเล่นก่อนเล่นก่อน
ไอ้โน้บ้านแดงรั้วไม้
โอ้พี่หลายทางว่ะ
เหี้ย ลงตัวถังแม่ง
หวยอื้อหลายทาง แม่กูก็จะหมด
โอ้โหกูลงห้องหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ย
พี่ต้องเอาข้างบนว่ะต้องเอาข้างบนว่ะ
แป๊บหนึ่งใจเย็นเนาะด้านหลังมีเต็มเลยเดี๋ยว อ๋อมันอยู่ข้างบนใช่ป่ะ
ไม่รู้ดิสหรือยัง
เฮ้ยบ้านตู้เย็นมีบ้านตู้เย็นมี
ตายเนาะ
สวย
โอ้ผมด้วยระวังระวังบ้านบ้านกล่องนะ มีกล่องอะไรไปนะ
อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยจุดเกิดโคตรเพี้ยนอะ
พี่ผมอิ่มจัดเลยว่ะขอดิสได้ปะ
ตายหนึ่ง
เลยที่ที่เอาของออกมาเลย
ไอ้ไม้ตายเฮีย
ดิสดิสก่อนนะ
เอาเลยพี่พี่เลย
เร็วดีพี่เล่นรอเนี่ยมาเร็ว ตายหนึ่ง บนบนบ้านแดงเยอะ รีบมารีบมาเร็วพี่จะเคลียร์ของแล้วเนี่ย
เฮียผมยิงโคตรเยอะแต่ระเบิดอย่างเยอะเลยเฮียใต้บ้านอ่ะ
อุ้ยเฮียเอวีดิงกู อี ไปแล้ว โอ้ยไอ้ควายยัดแม่ควาย
ตายเหรอ
เออ แม่งเอเอเอ็มไออยู่กับพี่สอง
เยอะ
พี่เชฟพี่เชฟบอกนะ
กระบอกอ่ะ มานี่โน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 
พี่โอ้แม่ง
โน
ไว้พี่
เพื่อนมาเล่นตรงนี้อ่ะ
ไอพี่พี่บ้านบ้านบ้านตัวบ้านตัวทีจะดิส
อะไรนะพี่พี่แกน
เพื่อนจะเล่นฝั่งนี้
ฮะ
เพื่อนเพื่อนเล่นฝั่งนี้
เฮ้ยมันบวกกันอยู่
เล่นเล่นอะไรฝั่งไหนพี่